ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับผม petcher เช่นเคยเกมที่มีชื่อว่าไอ โอ้แป๊บนึงเร็วจัดเฮ้ยเดี๋ยวมันนานจังวะ เดี๋ยวนะโอ้โหเร็วมากเร็วโอ๊ยไม่ทัน โอ้ยมาดีครับมาดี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 มาไม่ทันโถ่เอ้ยไม่เกวสเลยอ่ะ ขอแจมแจมได้หรือเปล่าโอ้โหจัดไป easy มาเลยมาสิครับได้เลยโว้ย จิ๋ว จิ๋วตัวโคตรใหญ่เลยเราจะไปกันที่ dungeon ที่เราไปดูกันนะครับซึ่งตรงนี้น่าจะ ไม่มีโอ้โหเราอัปเกรดดาบแล้วหรือยังก็ยัง ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันครับมุตตฟตีเร็วขึ้นมากเลยฮะ XP แบบเพิ่มพูนสวัสดิ์นะครับ จุดนี้มานี่ครับใครก็ได้ครับไม่กลัวใครทั้งนั้นฮะ มาเลยครับ ไปกันครับ โลกหนึ่งที่โลกที่สองที่ยังไม่สำรวจสักเปอร์เซ็นต์ฮะ มาดูซิว่ามีอะไร dungeon ตรงนี้มีเหล็กสีเหล็กไม่ใช่เหล็กสีดำๆนี่สีม่วงธรรมดา ไม่มีอะไรน่าสนใจโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดิครับมาดิครับบอสเหรอครับบอสเหรอครับเดี๋ยวเจอดาบพิชิตมังกร โอ้โหดอกละ10แรงนะ พ่นไฟ มาติดดาบติดคลิไปเลยครับ level up กันเลยทีเดียวเชียวแล้วก็มี axe area เพิ่มขึ้นแล้วก็ ดาบ pickaxe นี่ฟันเร็วขึ้นเราเอาขวานตีเร็วเลยครับ เดี๋ยวมันมีให้สำรวจนี่ทำไมมันถึงมีบอสแค่นี้วะ level up อีกแล้วครับมา axe area จัดไปครับยิ่งคับอยู่นี่ กลัวที่ไหนล่ะ มาดูสิ โอ้ยเอาเดี๋ยวเอา 100% เหรอ เอา ผมคิดว่ามีอะไรเยอะกว่านี้โธ่ อะไรอ่ะแสดงว่าเราต้องหาเพิ่มดิ ใช่ไหม โอ้โห เข้าไปไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีอะไรที่แบบตื่นตาตื่นใจ อัพดาบไปเลยทีเดียวเชียวมา ไหนมาดูดิ ปั่นโอ้โหใหญ่ขึ้นจริงๆว่ะ คุณ ใหญ่มากอ่ะใหญ่กว่าไอ้แฮกนี่อีก ถึงว่าแหละแม่ มาดูกันครับว่าจะเปิดแล้วเจออะไร ตรงนี้น่าจะเป็นเกาะที่ โอ้ยเดี๋ยวสะพานไม้เอาเราอัปเกรดไปแล้วดิไม่จำเป็น เอ้ยมาดิครับแร่สีแดง รูบี้อันนี้สีม่วงคืออะไรดีเราจะเรียกมันได้ว่าอะไรดีนะคุณผู้ชม แร่มันเผือกแล้วกันอ่ะ มาดิครับ โอ้โห สะใจจริงๆเลย ไอเราคิดว่ามันจะโหดแล้วแม่งก็ buff เยอะซะด้วยโถ่เอ้ยเปลืองจัดเลยอ่ะ ครบแล้วกองเงินกองทองว่ะ นี่ไงทุบไปเลย เราต้องฟาร์มหนึ่งขนาดไหนจะพอวะเนี่ย level up สักทีทีโว้ยอยากอัปเกรดเพิ่มทุกอย่างแล้วนี่วิ่งไป 5% จริงปะเนี่ย เดินช้าจัดเลย โอ้ยไม่อัพจริงดิ เอาอัพเถอะ เพื่อ damage เบด ability กันไฟ เพิ่มความเร็วในการโจมตี damage เรานักกล้ามได้ไหมเราสายนักกล้ามเราสายตีแรงอะ เราสายแบบนักกล้ามเหมือนแคล โอ้ยโคตรแรงเลย โคตรจะแรงอะ โอ้โห หุยต้องการมาเกาะอะไรเกาะอะไร เกาะอะไรอีกโอ้ยเกาะอะไรวะเนี่ย ปั่นเลยปั่นเลย ทุบ ทีเดียวหมดอุ้ยแร่แข็งยังวะ แร่แข็งเกิน อันนี้เยอะละ easy ในการ อุ้ยอุ้ยโอ้ยติดไฟติดไฟ อุ้ย โหน่าจะเอานี่มา ไม่เป็นไร อัปเกรดเพิ่มเลย ทุบทีเดียวน่าจะหาย ขุดเลยสักหน่อยหนึ่งเพิ่มทรัพยากร มา ขอแบบเอ้าไม่มีอะไรเลยวะ ก็ไม่มีอะไรเลยว่างเปล่าทุกคนวิอะไรเนี่ย วิแร่ทอง เอาล่ะเราถึงเวลาอัปเกรดแล้วแจ่มแมวครับ เอ้ย เอ็งจะว่างเปล่าไปถึงไหนเนี่ย อันนี้อะไรอะอัปเกรดอะไรอะ อ๋อ ไม่พอว่ะ เอาเราไปอัปเกรด พวกอาวุธอะไรให้ก่อนดีกว่าขุดอันนี้ให้ครบเลยเป็นขวานเนี่ยเท่าไหร่อะขวานนี่270โอ้โหพอดีเลยอะ pickaxe เลย โอ้โหมันใช้เยอะจังวะ โอ้ เอา max แล้ว โอ้โลกนี้ max แล้ว max level 4โถเอ้ยทำไมกันเนี่ย พอปะเนี่ยโอ้โหไม่พอว่ะต้อง270อะลองอัปเกรดขวานก่อนด้วย270ครับขวานจำไว้ น่าจะเปิดได้นะตรงนี้เพราะว่าหินครบแล้ว ตรงนั้นโอเค อย่ามาเข้าใกล้ฉันเรียบร้อย อุ้ยกองเงินเพียบเลย ไม่ใช่ โธ่มันจะเป็นอาวุธอันนี้สิ จัดไปหมดตัวครับ ผมเฮ้ยโอ้ยของแจ่มทั้งนั้น ฟินจัด เฮ้ยเริ่มเป็นเกาะที่สูงขึ้นเหรอ โอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย ขุดไปเลย อัพไปเลยถึงแม้จะไม่มีอะไรก็ตาม มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ขอแร่สีทองหน่อย โอ้ยแร่สีทองไม่มีเลยอ่ะคุณ โอ้หมดแล้วอ่ะ ไม่มันเลยอ่ะ มันไก่นี่ดีกว่าสมาร์ท สะใจสุดๆไปเลย โอ้โหได้19ที19 19เยอะจัด ขุดเลย นี่ไง18กว่า เฮ้ยพวกนี้มาอีกแล้ว แต่ว่าดาบมันอัปเกรดเพิ่มได้หรือเปล่าวะ เอาลองอัปเกรดพวกแร่พวกนี้ให้หมดก่อนแล้วกัน เอาตกไปแล้วเฮ้ย มันขึ้นมาได้ยังไง แกเป็นใครกันแน่ แกขึ้นหน้าผาได้ยังไงอะ สะใจมาก โอเคเราอัปเกรดพวกดาบก่อนแล้วกันนะ นี่ก็ยุ่งจัดเลยไม่ต้องยุ่งไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องยุ่ง สมาร์ท แม่สะใจจริงๆตรงนี้ตรงนี้ สมาร์ท ฟิน ฟินเวอร์นะฟินจัดเลย เอาขึ้นไม่ได้โถติดอันนี้ ปลดล็อกเลย อ้าวไม่มีเหรอ โถเอ้ย เราต้องหาวัตถุดิบมาคราฟแล้วล่ะ ไม่งั้นเราจะไม่มีที่ไปต่อนะ ทุบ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  ได้ทีละ9เหมือนกันนะแต่เยอะกว่าเพราะว่าเราอัปเกรดไปแล้ว ฟินจัด น่าจะพอแล้วล่ะ แล้วก็เป็นแร่อะไร รูบี้รูบี้จัดไป ไม่พอป่ะคุณ แร่รูบี้ก็หาง่ายๆครับมันอยู่ตรงนั้นพอดี ก็จัดไป พอมา เข้ามาไอ้พวกเวนนี่ไงโครงกระดูกอ่ะ แกพวกนักล่าสมบัติใช่ไหม ต้องเจอฉันฉันคือไอหัวส้มวันพีซ ว้าว80ชิ้นทุบทุบทุบ ก่อนจะอัพเสร็จนี่เราไปอัพขวานก่อนแล้วกัน ขวานน่าจะอัพง่ายๆนะ ปั๊บ ปั๊บนี่ไงอัพขวานไปเลยโอ้ยไม้โหไม้ โถ่เอ้ยไม้ก็ ต้องใช้ จัดไป โอ้เดี๋ยว ต้องมีขนาดนี้เลยวะเนี่ย โอ้ เยอะชิบหายเลย เยอะจัดเลยคุณ ไม่เป็นไร เข้ามาใกล้ๆทุบให้หมดเลยเรียบร้อย มาลองเก็บป่านี่ดู เกลี้ยงโอ้ยค่าก็กอบลินไป10ฮะ กอตลิมกอบลินเมื่อกี้มันกอบลินเหรอวะมันไม่ใช่โกงกระดูกเหรอปะ ไม่เป็นไรไม่อยากรู้หรอก อ๋อตรงนี้ไง พวกนี้ โอ้โหแรงมากไอเลิฟเก็บให้หมดแบบทุบตรงนี้ได้ไหม ฟินจัด อันนี้ก็เต็มแล้วฮะอัพเต็มแล้วอัพไม่สามารถอัพได้แล้วโอเค แล้วก็อัพขวานให้เต็มก่อนค่อยไปถึงจุดนั้นนะอ้าวอะไรอะลูก เรียบร้อยครับ ได้ควานแล้วได้ควานแล้ว มาดูกันครับว่าจะมีอะไรอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเอ้ยเดี๋ยว เราลืมไปหรือเปล่าเราลืมไปเอาเปิดล็อกประตูสร้างประตูก่อนหรือเปล่า มาดูซิว่าสร้างเราได้อะไร อย่าบอกขั้นต่อไปสีทองนะ นั่นไง พูดแล้วไม่เคยทันขาดคำแม่งใช้จริงๆด้วย อย่าเข้ามาใกล้ๆฉันบอกว่าอย่าไง อย่าไง พวกนายอย่าเข้ามาใกล้ฉัน เก็บเลยเก็บเลยแบบสมาร์ท ทุบทีหายหมดอ่ะ เฮ้ยอะไรอะไร100 ชิ้นครับ ไป ไหนๆก็มาแล้วค่อยไปแล้วกันตอนปิดทริป เราก็ไปเปิดนั้นก่อนเลย ทุบให้หมด ฟินชิบหาย มา โอ้โหแร่เหล็กแร่ทองแร่ทองเพียบ ทุบ ยังทุบช้าอยู่นะไม่เหมือนเดโมเลยอะ โอ้มีให้ป่าปลายเลยว่ะ ไม่ต้องไปกลับหลังไปขุดไกลละ โอ้แรงอยู่นะ ถือว่า ไม่มีการ เร่งรัดของเกมนะ ดูดเวลาของพวกเราไปกับเกมนี้ ตกปลาทุกที่อะ ได้อะไรมา โอ้เร็วจัง ผมไม่รู้ว่าการตกแต่ละที่มันเหมือนกันป่ะ โอ้ยมันน่าจะมีดีกว่านี้สิ โอ้ธรรมดาว่ะไม่มีอะไรน่า ปลาการ์ตูนครับ เอ้ยรองเท้าบูทว่ะได้ อันนี้เยอะจัดน่าจะเป็นปลาที่เรียกได้ว่า ปลา ไม่เอาละไอ้เหี้ย <laughs> ไม่มีอะไรดีเลย ไอ้ยอย่ามายุ่งกับฉันนะ นี่ไง ขอแบบดีๆ โอ้ยอย่าเกิดพร้อมกันสิเฮ้ยมันเจ็บ มันเจ็บ อย่าบอกขึ้นได้นะโกรธนะ อุ้ยเดี๋ยวนะอะไรเนี่ย อุ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย เอา โอ้ยดาวเราจะไปเก็บก่อน โอ้ อะไร อุ้ยมันเดินวนนะเนี่ย เอาเฮ้ยตรงนี้มีเงินครับ โอ้โหมันเครียดจัดเลย โอ้โห เป็นร้อยเหรอวะ โดดน้ำแม่ง ไปเอาได้ไหมว่ายไปเอาอะ เอาว่ายไปเอาได้โอเค โอเคว่ายไปเอาได้ อ๋อ3 ดาวแล้วฮะ มา แสดงว่าแบบเดี๋ยวเราดูแบบก่อนนะดูไง อ๋อนี่ไง map map มันดูยังไงวะ มันเอาหมุนได้โอเค อ่ะเปิดได้ teleport ไปเลย โอ้โห โอ้โห เชี่ยกี่โลกวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8โลกครับคุณผู้ชม โอเคโลกนี้มันยังง่ายอยู่ครับเราแค่ เล่นให้มันจบครบ 100% อ่ะนะ เรียบร้อยครับชุดอวกาศครับเก็บเลยอ่ะโอ้ครบแล้ว กลายเป็นนักอวกาศไปแล้ว แล้วก็มันบวกอะไรบ้างอะนะนักอวกาศนะฮะ อ๋อไม่มีเหรอโอเคแสดงว่า โอ้โห ตอนนี้เราก็สามารถเดินทางไปอีกโลกนึงแล้วได้แล้วใช่ไหม ใช่ปะ นี่ไง เราไปได้เลยครับแต่ว่าเราขอ 100% ทุกอันก่อนแล้วกันนะ ไปเปิดครับเรามาดูกันว่ามันจะเหลืออีก2ช่องหรือช่องเดียวเนี่ยอ้าวหมดแล้ว โอ้ level up เลยเวล9ครับ ดาบติดไฟ monster ดาบฟันนี่ดาบติดไฟรอเลยล่ะแม่งพวกนี้แม่งอันตรายโอเคเดี๋ยว part หน้าเราค่อยไปลุยดาวใหม่ครับตอนนี้ก็ จบไปเท่านี้ก่อนครับบ๊ายบายครับ